โอ้โห
โอ้แข้งขวาเบิ้ลเข้าไปครับ 4-5 แข้งตอนนี้โอ้ยมีอาการด้วยครับ
ที่แน่ๆ ที่แน่ๆครับพี่เลี้ยงดุจริงๆครับ มาหายใจไว้แล้วครับเนจินเสถียรมวยไทยครับ ซ้อมอยู่ที่นั่นโอ้โหเดินลุยเลยครับ
โอ้โหแข้งขวาสวยครับ โอ้โหกับปั้นขวาดีครับถีบเป็นยัดเลยนะครับดูครับโอ้โหแข้งซ้ายแข้งขวา
ขยันจ้วงเหลือเกินครับเอาครับ แม่มีพลังใจมาจากไหนครับ อยากจะรีบเช็คบิลแล้วครับโอ้เร่งเหลือเกินครับแพรวา
ยับซ้ายสวยครับหมัดหน้า โอ้โหเข้าไปต่อยขวาครับ
ไม่เกินม.3 ม.4 ครับว่าประมาณนั้นนะครับ โอ้โหดูโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโหดจริงๆครับคงจะมีเสียงเล็ดลอดเข้าไปนะครับ
แม่ปัดขวาไม่ถึงครับ ตอนนี้เนจินก็เริ่มจะสู้แล้วครับเริ่มมีศอกสวนเข้ามามีเต้นมียึกยักครับ มาต่อยมวยกันก่อนครับ
เล่นกีฬาโอ้ย โอ้โหวางแข้งกันหนักๆมั่นๆนะครับ โอ
แม่โดนเข้าไปมีหยุดนะค้รับทางด้านของเนจิน
เนจินนี่ช็อตไปเลยครับ
โอ้แข้งขวาเบิ้ลเข้าไปครับ โอ้แข้งขวาเบิ้ลเข้าไปครับ
โอ้โห
4-5 แข้งตอนนี้โอ้ยมีอาการด้วยครับ
ที่แน่ๆ ที่แน่ๆครับพี่เลี้ยงดุจริงๆครับทางโลกโซเชียลบอกจะเอาชนะเป็นของขวัญให้กับเล็กเมืองเพชรนะครับ เปรียบเสมือนพ่อโอ้
โอ้โห
เตะจนยางแตกเลยครับ โอ้หวานใจด้านล่างของเนจินไม่ไหวครับแม่อย่าฝืนครับอย่าฝืนครับนี่ครับพิงเชือกไปแล้วนะครับนี่ครับเตะจนตัวเองนั้นก้าวขาไม่ออกครับดอกนี้นะครับ โอ้โหย้ำเข้าไป ทิ้งตัวครับ เข้าบานพับกันดูครับบรรยากาศด้านหลังครับบาบาคักกี้ครับ หวานใจของเนจิน ลุกขึ้นมาครับแต่ว่าดูอาการแล้วไม่น่ารอดครับเพราะว่าขโยกขยเยกครับ แล้วก็ไม่เหลือครับทางด้านของแพรวาก็ต้องซ้ำนะครับ ถูกต้องแล้วครับกรรมการทำหน้าที่ได้ถูกต้องครับไพฑูรย์
ดูช็อตสุดท้ายครับนี่ครับซ้ำเข้าไปก็โอ้โหเรียกว่าซ้ำให้กรรมการจับแล้วครับ